กระทะจงมา ก็สวยแล้วค่ะ
ว้าว
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงทับทิมไทเลอร์จะมาทำไข่ดาวนะคะ กระทะจงมา ตะหลิวจงมา
หยิบเลยลูกมันไม่ร้อน
เออ
อ่ะแล้วทำยังไงคะ
ใส่น้ำมัน
ตอกไข่ค่ะ
วันนี้
น้ำมันคือน้ำมันจงมา
เออ
ลินดา ลินดา
ระวังด้วยนะ พอแล้วค่ะแล้วจะได้ตอกไข่เลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วค่ะ
หาจ้อน
อ่า
วันนี้จะทำไข่ดาวหรือไข่เจียวคะ
ไข่เจียว
ไข่เจียวค่ะ
โอ
ค่ะ
้ ว้าว เออ
อีกอันหนึ่งเลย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 กระทะจะไหม้ละ ค่อยๆนะค่อย
เออ
ไข่เต็มหัวเลย
เก่งมากเลย ตีไข่ค่ะตีไข่ ปรุงไหมคะ
รสยี่ รสซีอิ๊ว
ใส่นิดหน่อยค่ะค่ะลูก พอค่ะ ปิดฝาค่ะ
ว้าว
ชูรสจงมาบอกนี่ชูรสจงมา ๆเดี๋ยวรถมา
เจือจังมา
ใส่ชูรสนะ
เออ
เฮ้ย
อร่อย อร่อยด้วยนะ อร่อยมากล่ะ ค่ะตีให้เข้ากันค่ะ
ตีให้เข้ากันค่ะ ใส่กระทะได้เลย
โอ้ เร็ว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 
เรามาจากคนนี้เลย
พอดีเลยบอย
พี่อันหน่อยได้ไหม
ทำไมอ่ะ อยู่กับพี่ห้องเป็นผู้กำกับกับพี่นะ
ยัง
ยามเป็นสีน้ำตาลลูก
พี่นัทเตรียมโยนจานนะคะพี่นัท
ไป ว้าย
ฮะ
จาน จานจงมา
ว้า
ยังกินได้ค่ะยังไม่เชื้อโรคยังไม่เข้าค่ะ
ว โอเค
เออเออเออ ตักใส่จานเลยค่ะ
กินกับข้าวสวยเนาะ
ข้าวข้าวหอม เอ๊ะข้าวสวยแล้วค่ะ
ว้า
กินแล้ว
ว
กินข้าวสวยแล้วมันจะสวยค่ะ
โอ้
จะเลิศค่ะ ค่ะ
โอเคนะค่ะ
อ่ะโยนมาทางนี้ลูกมาทางนู้น
เอ้ยแบบ
ไม่ได้ตักต้องเต็งผงม่วง
อู้
วายร้อนจัง ว้าว
ว้า ว
ร้อนร้อนร้อน
เชฟกระทะลอย
เสร็จแล้วค่ะบอดี้
เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะ
ไหนไหนเอามาดูค่ะ